สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคน ตอนนี้มาพบกับช่วง NSB Review วันนี้ NSB จะมารีวิวโพเดียมหรือแท่นบรรยายนะคะสำหรับใช้ในพิธีการต่างๆ ก็สำหรับโรงเรียนหรือว่าหอประชุม หรือว่าสำนักงานแห่งไหนนะคะ ที่ต้องการแท่นบรรยายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่า NSB OFFICE จะมีโพเดียมจำหน่ายแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับตัวแรกนะคะ จะเป็นรุ่นลาเชค่ะ รุ่นนี้ความกว้างอยู่ที่ 80 เซน ทำจากไม้โอ๊กนะคะ เคลือบเงา แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยรูปแบบทรงก็คือหรูหราทันสมัยมาก แล้วก็ด้านหลังจะมีตู้เก็บของนะคะ แบบบานเปิด แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมีช่องร้อยสายไฟอยู่ที่ด้านบน top นะคะ ตัวโพเดียมตัวนี้เป็นตัวใหญ่เหมาะสำหรับเป็นแท่นบรรยายที่หอประชุม หรือว่าพิธีการใหญ่ ๆ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นโพเดียมไม้รุ่นเลโกลัสนะคะ ตัวนี้ทำมาจากไม้ MDF ปิดผิวด้วยเมลามีน แล้วก็เป็นสีโอ๊กตัดขอบด้วยโลหะทองเหลืองนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ ดูหรูหราทันสมัย สามารถใช้งานที่โรงเรียนก็ได้หรือว่าพิธีการต่างๆนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีลิ้นชักสำหรับเก็บของให้ด้วย แล้วก็เป็นช่องโล่งสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นโพเดียมรุ่นซิกมาค่ะ ตัวนี้จะทำจากไม้เมลามีนทั้งตัวเลย ดีไซน์จะออกแนวโมเดิร์นสวยงาม แล้วก็ทันสมัย ตัวนี้ความสูงอ่ะอยู่ที่ 102 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ผู้บรรยายสูงประมาณ 166 เซนนะคะ เวลายืนกับโพเดียมตัวนี้ก็จะมีขนาดประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีช่องร้อยสายไฟให้อยู่ที่หน้า top ช่องสำหรับวางของอยู่ประมาณ 2 ช่องนะคะ ตัวฐานจะเป็นฐานไม้ที่หนามาก ตัวนี้แข็งแรงค่ะแนะนำเลย ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นกอฟินเดลนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้สีสักนะคะ เป็นลายไม้สีสัก แล้วก็มีขอบอลูมิเนียมเงาสวยงาม ด้านข้างจะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของโพเดียมตัวนี้สามารถติดโลโก้ได้นะคะ ก็สำหรับโพเดียมตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น P3 หรือ P3 ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะเราผลิตเฉพาะสีขาวล้วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดี เพราะว่ามันสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ทนแดดทนฝน อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้งานได้ยาวนาน ด้านหลังนะคะ จะมีช่องสำหรับวางของประมาณ 3 ช่อง สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการบรรยายได้ ก็รุ่นต่อไปนะคะ จะเป็นแท่นบรรยายหรือโพเดียมอะคริลิกนั่นเอง ตัวนี้เป็นอะคริลิกล้วนทั้งตัวเลย หนาประมาณ 10 มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเราสามารถทำโลโก้หรือสัญลักษณ์ได้นะคะ โลโก้ที่เป็นป้ายทองเหลืองเราจะจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท แต่ถ้าเกิดต้องการแบบสแตนเลสนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาท โพเดียมทุกตัวที่เราจำหน่ายนะคะร้านเราเนี่ยมีรับทำโลโก้ป้ายเพิ่มเติมหน้าโพเดียม ก็ลูกค้าท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะสั่งซื้อโพเดียมของเรานะคะ สามารถติดต่อมาที่ contact ด้านล่างได้เลย แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ